สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับกระผมกู๊ดจี่เกมและเกม Zombie Monsters ภาคที่สี่แล้วใกล้จะไปถึงฮอแล้วครับแต่ก่อนจะถึงฮอก็ดูเรือจม <laughs> โดนซอมบี้จม ต้องผ่านท่าเรือก่อน มันใส่โดดน้ำน้ำใสนะคุณผู้ชมดูจ้วมเนี่ย บุ้ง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  เดี๋ยวเล่นน้ำก่อนคุณผู้ชมน้ำมันใสเห็นไหม โอ้โหน้ำใสมาก ไปขึ้นตรงนี้ดีกว่า เดินบนน้ำไม่ได้ว่าย เปลี่ยนปืนก่อน อันนี้ออก จะได้ดังๆ อืม อ่ะขึ้นบันไดกันเรา ก็แกะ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  จ๊ะเอ๋ โอ้โห คุณนอนคุณนอนเป็นอะไร เต็มเลย มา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  ไป เนี่ยเลาะไปทางเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นสะพานข้างหน้าไหม ห้อยระโยงระยางอยู่น่ะ ค่อยๆไป นอนซอมดัก เลาะเลยสมุไร ดาบไปปักตัวเอง อ้าวหายไปเลยวาบเลยอ่ะ แอบรถ มาแล้ว ข้างหลังหรือเปล่าโอ้ มาแล้วคุณผู้ชมพี่ด้วน แขนด้วน อื้อ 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 อันดับมันด้วนนะเนี่ย ด่านนี้ไม่ค่อยซับซ้อนลึกลับเดินไปเรื่อยๆคุณนอนก็จะแอบเราอยู่ ยอดนาน เห็นแล้วคุณผู้ชม ขาขายิงขา <laughs> ถึงไหม ไม่ถึงปะ เห็นแม็กก่อน อ่าเดี๋ยวปืนแม่นางอลิสมั่งเดี๋ยวไม่ได้โชว์ อืม อันนี้ระยะไกล เรียบร้อย อ่ะ นะเดี๋ยวเราไปข้ามสะพานกันตรงนั้นแหละ แล้วก็จะถึงฮอ อีกสองด่าน พี่ด้วนอีกแล้วคุณผู้ชม ชอบใจจังเลย โอ้เยอะเลยอ่ะ เรียบร้อยครับ โชว์ sniper ด้วยหยอกนอนด้วนเลยนอนซอมด้วน ไปไหนกัน มายัง คุณนอนไหมยัง อ้าวสามนัดไม่โดนเลยอะ เปลี่ยนแม็กก่อนคุณผู้ชมใจเย็นๆ อืมแปลก เกมก็ทำให้เราไปประจันบานกันยังไม่โดนหรอก sniper ยังไม่ได้ แอบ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 คุณผู้ชมแอบ อ้าว ขู่นะเนี่ย อุ้ยด้วนอุ้ย ตรงด้วนน่ะยิงด้วนเลย ต่อยเขาดีจังเลยตรงนี้เหรอ เนี่ยหือต่อยดีจังเลยไอ้ตรงด้วนๆไป ไปต่อ เปลี่ยนแม็กก่อน อ่าถึงหัวสะพานเอ้าจะย่อทำไม จอมวาร์ปโอ้ อืม ยิงพุงเลย ไม่เอาพอเหลือเฟือไปทางออกดีกว่า อืม เอาเหลือสองร้อย ไม่ต้องพลาด อ่าถึงทางออกหัวสะพานแล้วครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกู๊ดจีเกมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับรับรองมันขึ้นเรื่อยๆสวัสดีครับ